ลาก็บ่อยเดี๋ยวเมียก็ป่วยดี่ต้องไปดูแลลูกอีกนายครับให้ผมทํางานต่อนะครับถ,ถ้านายไล่ผมออกผมไม่รู้จะบอกลูกยังไงครับคนอย่างคุณเนี่ยมันไม่มีค่าอะไรสำหรับไอ้ฉันนี่ต่อไปแล้วไป ีวเดียวจะโดดเหรอพี่ไม่ต้องมาห้ามเลยออกไปเปล่าเปล่าไม่ได้ห้ามแค่จะขอ,อนาฬิกานะเดี๋ยวตายไปก็ไม่ได้ใช้แล้วอะ่ะขอนะโ,โอ้โหสวยจังใครให้มาสุขสันต์วันเกิดนะคะ 하하하 에이, 잠시만, 잠시만, 잠시만 신발 좀 주세요 네? 주세요 ้โ,โ,หโ,หโ,หโหขัดซะเงาแวบเบี้ะแล้วตังกับมือถือมีเบาทำบุญทำบุญ,บญโ,อโอ้โหมีแค่นี้ที่เหลือไม่มีค่าเลย สวัสดีครับพ่อมาถามว่าจะมารมับหนูหรือยังพ่อร้องให้ทำไมคะพ่อพ่อไม่ได้ร้องพ่อไอ้อ่อเราพ่กินข้าวอยู่นะเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อรีบกลับไปนะครับ พี่ลืมขายของไงขออนุญาตขายของหน่อยนะครับช่วงนี้แก่ย่างนิวออรีนพิเศษแค่120บาทอย่าลืมซื้อไปฝากคนที่มีค่าที่สุดของคุณนะครับ